สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบ 4 ตัวของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 59342 งวดก่อนเข้าอยู่ทุกท่าน ทางเดินเลขรูปแบบนี้ 2 งวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 2358 นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน เด่นบนล่างแบบ 4 ตัว งวดใหม่ของอาจารย์ได้ 2358 ครับ มาด้วยกันก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ เด่นบนล่างแบบ 3 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีเลข 9 9 ขึ้นไปบนเข้าหลัก 10 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ตัวเดิมนะครับ ก็คือ 690 ทุกท่าน วันที่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อยู่ด้านบน 16/6 2567 เด่นบนล่างแบบ 3 ตัวของอาจารย์ได้ 690 ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวทุกท่าน งวดก่อนคือใบฝั่งทางซ้าย ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ไปเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็เลยนำมาแบ่งปันท่านผู้ชม สูตรของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้เลข 5 ทุกท่าน 5 ก็เข้าหลักร้อยนะครับหวยออก 593 งวดใหม่อาจารย์ท่านนี้คำนวณได้เลข 0 ทุกท่าน วิ่งบนตัวเดียวได้เลข 0 มาลุ้นกัน 0 จะมาไหม ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นทุกท่าน ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดสิทธิ์เก่าวอนอเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 2 หลุดไปทุกท่าน 2 หลุดลงไปล่างนะครับหวยออก 59342 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เลข 9 ทุกท่านได้เลข 9 มาลุ้นกัน 9 จะมาไหม ตามนี้นะครับแนวทางวิ่งบนตัวเดียวแอดสิทธิ์เก่าวอนอ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นทุกหลัก รสน. นะครับ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้ทุกท่าน อาจารย์ท่านนี้คำนวณได้เลข 9 นะครับ 9 ก็เข้าหลัก 10 งวดใหม่ได้เลข 1 ทุกท่านได้เลข 1 16/6 2567 เด่นตัวเดียวนะครับ รสน. ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวรูปแบบนี้ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 458 นะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลยทุกท่าน 458 นะครับ เด่นบนเลขเด่น 3 ตัว 16 มิถุนายน 2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดยายผานะครับ เจาะเลขบน อาจารย์วิเคราะห์ได้เลข 0 ตัวเดียว ทุกท่านได้เลข 0 ตัวเดียว ไปตามแนวทางของแอดยายผา แคปหน้าจอเอาไปนะครับ ถัดมาครับใบนี้แนวทางแอดเณรแก้วทุกท่าน เด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลข 9 นะครับ ได้เลข 9 16 มิถุนายน 2567 อีกสูตรหนึ่งของแอดเณรแก้วนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขติดบนล่างแบบ 5 ตัว สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 93456 นะครับ 93456 อยู่ด้านล่างสุด เลขติดบนล่างนะครับแบบ 5 ตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดขุนพี่พรนะครับใบนี้เป็นแนวทางครบบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1634089 ทุกท่าน 1634089 วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 16/6 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเด่น 10 แล้วก็เด่นหน่วยนะครับ ผมรวมมาให้ประมาณหนึ่งนะครับ เด่นบน 2 ตัวของอาจารย์อยู่ฝั่งทางซ้าย ได้ 9 กับ 1 ตรงกลางเป็นสูตรคำนวณ 10 บนนะครับ 10 บนของอาจารย์ 8 ตัวชนทุกท่าน ก็จะมี 0 1 2 7 8 9 อีกใบหนึ่งนะครับ ใบฝั่งทางขวาเป็นแนวทางหน่วยบน 4 ตัวฮิตนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 8025 อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์นะครับ แอดขุนพี่พรใบนี้เป็นสูตรคำนวณ สน.บนแบบ 4 ตัว อาจารย์คำนวณได้ 9235 นะครับ 9235 ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง 3 ตัวเรียงฮิตนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 6 7 8 ต่อมาครับ 10 ล่าง 3 ตัวเรียงฮิต สูตรนี้ของอาจารย์ได้ 6 7 8 ทุกท่าน แนวทางของแอดขุนพี่พร ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหลักร้อยเลขเด่น 3 ตัวของแอดพันข้าวเหนียว อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ ลองของใหม่ สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ 5 6 7 ทุกท่าน 5 6 7 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นร้อยบน V6 ของแอดรัฐคนราศีเมษ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่น 6 ตัวทุกท่านอยู่ด้านล่างสุด มี 014679 นะครับ 014679 เด่นร้อยบน V6 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นร้อยบนนะครับของแอดโจอี้ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 36027 ครับ 36027 ถัดมาจะเป็นแนวทางสน.กะทินะครับสน.บนงวดใหม่สูตรนี้ ของอาจารย์ได้ 401723 401723 ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นร้อย10หน่วยเลขเด่น 4 ตัวของแอดซันนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ เข้า 2 ตัวนะครับ มี 5 กับมี 3 ทุกท่าน เข้าร้อยกับเข้าหน่วย 3 งวดหลังสุด เข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 4156 นะครับ 4156 งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 67 อีกหนึ่งข้อมูลของแอดซันทุกท่านเป็นสูตรคำนวณสนบน อาจารย์คำนวณได้ 45678 นะครับ 45678 ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่น สน.บน V4 เลขเด่น 4 ตัว ของแอดรัฐคนราศีเมษนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่าน หลัก สน.ของอาจารย์ไม่มี 93 งวดใหม่คือใบนี้ครับ ได้ 2469 สถิติ 7 งวดหลังสุดหลุด 1 เข้า 6 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่น สน. บน V4 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 2469 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนนะครับ ชุดตัดบนของ by @K13 ทุกท่าน หลัก 10 ของอาจารย์ได้ 1 กับ 7 หลักหน่วยได้ 2 5 7 9 ชุดตัดก็ได้ทั้งหมด 8 ชุดนะครับ 12 15 17 19 72 75 77 แล้วก็ 79 ทุกท่าน แนวทาง by @K13 ถัดมาจะเป็นแนวทางครบ 2 ตัวบนของแอดกัปตัน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่น 6 ตัว มี 0 1 3 5 7 8 นะครับ 0 1 3 5 7 8 ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณ 2 สูตรนะครับ มัดรวมกันได้แนวทางคู่โต๊ดทุกท่าน 2 สูตรของอาจารย์ได้ 248 กับ 375 นะครับ มัดรวมกันแล้วก็ได้ตามที่เห็นทุกท่าน 23 25 27 43 45 47 83 85 แล้วก็ 87 16 มิถุนายน 67 นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเทวดาคนบ้านโคกนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์เลขเด่นตัวเดียวได้ 9 นะครับ ก็เข้าทุกท่าน เลขชุดก็มี 93 เนาะ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้ตัวเดิมทุกท่าน เด่น 9 นะครับ เลขชุดก็รูดเลยทุกท่าน 90 ไปจนถึง 99 ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ เทวดาคนบ้านโคกทุกท่าน 16 มิถุนา 67 ถัดมาครับจะเป็นแนวทาง 3 ตัวตรงนะครับ ของแอดไผ่บรรเลงเลข งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายงวดที่ 14 ผมลงให้อยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์เข้า 1 ชุดทุกท่าน แต่ว่ามาเป็นตัวกลับ ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ 395 นะครับหวยออก 593 งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวา 3 ตัวตรงนะครับ ชุดครองแชมป์ เครดิตแอดไผ่บรรเลงเลข เดี๋ยวเรามาดูชุดเต็มกันทุกท่าน งวดนี้จะเป็นงวดที่ 15 ใบเต็มก็ประมาณนี้ทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ โดยรวมก็ 27 ชุดด้วยกัน ไปดึงชุดเด่นเอา อาจารย์วงกลมชุดเด่นมาให้ 3 ชุดด้วยกันทุกท่าน มี 156 256 แล้วก็ 356 นะครับ แนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลข ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ